สวัสดีค่ะ วันนี้มาไขปริศนาเกี่ยวกับ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง และฟ้าผ่า ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุอิเล็กตรอนในก้อนเมฆ หรือระหว่างก้อนเมฆกับก้อนเมฆ หรือเกิดขึ้นระหว่างก้อนเมฆกับพื้นดิน การเคลื่อนที่ขึ้นลงของกระแสอากาศภายในเมฆคิวมูโลนิมบัส ทำให้เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าในบริเวณของก้อนเมฆและพื้นดินด้านล่าง เมื่อความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างตำแหน่งทั้งสองมีค่าระดับหนึ่ง จะก่อให้เกิดสนามไฟฟ้าขนาดใหญ่ โดยมีประจุบวกอยู่ทางด้านบนของก้อนเมฆ และประจุลบอยู่ทางตอนล่างของก้อนเมฆ พื้นดินบางแห่งมีประจุบวก พื้นดินบางแห่งมีประจุลบ ซึ่งจะเหนี่ยวนำให้เกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้า โดยการเกิดประจุไฟฟ้าในอากาศนั้น เมื่อท้องฟ้าเต็มไปด้วยก้อนเมฆ อันเกิดจากความควบแน่นของละอองน้ำในอากาศ และกระแสลมพัดให้เคลื่อนที่บนท้องฟ้า ทำให้โมเลกุลน้ำและโมเลกุลอากาศเกิดการเสียดสีกันในขณะที่เมฆเคลื่อนที่ไปในอากาศ จึงเกิดการประจุไฟฟ้าขึ้นในก้อนเมฆและทวีปริมาณมากขึ้น จนกระทั่งเกิดความต่างศักย์ระหว่างก้อนเมฆ ทำให้เกิดการถ่ายเทประจุระหว่างหรือภายในก้อนเมฆหรือระหว่างก้อนเมฆและพื้นดิน โดยหลักของการเกิดฟ้าผ่านั้น เมื่อประจุลบบริเวณฐานของก้อนเมฆถูกเหนี่ยวนำเข้าไปหาประจุบวกที่อยู่บริเวณบนของก้อนเมฆ ทำให้เกิดแสงสว่างในก้อนเมฆหรือประจุไฟฟ้าลบบริเวณฐานของก้อนเมฆก้อนหนึ่ง ถูกเหนี่ยวนำไปหาประจุบวกในก้อนเมฆก้อนหนึ่ง จะทำให้เรานั้นมองเห็นสายฟ้าวิ่งข้ามบริเวณก้อนเมฆที่เรียกกันว่า ฟ้าแลบ และเมื่อประจุลบบริเวณฐานของก้อนเมฆถูกเหนี่ยวนำไปหาประจุบวกที่บริเวณพื้นดิน จะทำให้กระแสไฟฟ้าจากก้อนเมฆลงสู่พื้นดินที่เรียกกันว่า ฟ้าผ่า ในทางกลับกัน ประจุลบที่อยู่บริเวณพื้นดิน ถูกเหนี่ยวนำไปหาประจุบวกที่บริเวณก้อนเมฆ จะทำให้เรานั้นมองเห็นฟ้าแลบจากพื้นดินสู่ท้องฟ้า เมื่อเกิดฟ้าแลบหรือฟ้าผ่า การเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าในอากาศทำให้อากาศในบริเวณนั้นมีอุณหภูมิสูงมากขึ้น ส่งผลให้เกิดช็อคเวฟ ส่งเสียงดังออกมาที่เรียกกันว่า ฟ้าร้อง โดยฟ้าผ่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ เนื่องจากกระแสไฟฟ้าต้องการทางลัดระหว่างก้อนเมฆและพื้นดิน จึงมีความเชื่อส่งต่อกันมาว่า เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนอง ควรหลีกเลี่ยงการอยู่บนพื้นที่แจ้งและการมีสื่อนำไฟฟ้า เช่น สร้อยคอ แท่งโลหะ โทรศัพท์มือถือ แต่ในความเป็นจริงแล้ว โลหะที่สวมใส่อยู่บนร่างกาย ไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดฟ้าผ่า เพราะว่าการถูกฟ้าผ่าคือการที่ร่างกายของเราได้แสดงประจุไฟฟ้าอย่างชัดเจนในพื้นที่นั้นๆ เช่น การไปยืนกลางทุ่งนาหรือยืนในลานโล่งแจ้ง สำหรับการปลูกสร้างอาคารสูง ควรติดตั้งสายล่อฟ้าที่บริเวณยอดของอาคาร และเดินสายกราวลงยังพื้นดิน เพื่อเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าจากอากาศ ให้รีบลงสู่พื้นดิน โดยไม่สร้างความเสียหายให้แก่ตัวอาคาร เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้ได้ประโยชน์กันมากน้อยแค่ไหนคะ หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ